เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มีข่าวกับนักเตะอีกแล้วนะครับรอบนี้นะครับมีข่าวกับนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวานะครับอย่างนูแซมาร์ราอุยครับโดยที่มาที่ไปของข่าวนี้นะครับมาจากสกายสปอร์ตในเยอรมนีนะครับโดยคนที่รายงานข่าวนะครับก็เป็นทางฟลอเรียนเพเทนแบกนะครับก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับโดยมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็สโมสรอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ความสนใจครับที่จะเซ็นสัญญากับนูแซมาร์ราอุยครับฟูลแบ็กของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สำหรับนักเตะรายนี้นะครับปัจจุบันนี้อายุ 26 ปีนะครับเป็นนักเตะโมร็อกโกครับแล้วก็มาร์ราอุยนะครับก็ย้ายจากอาแจ็กไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์เดียวกันกับที่เอริกเทนฮากครับย้ายไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่า 2 คนนี้นะครับทั้งเอริกเทนฮากครับแล้วก็ทั้งนูแซมาร์ราอุยก็เคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับที่สโมสรอย่างอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าในครั้งนี้นะครับทางเอริกเทนฮากครับก็อยากจะ reunion กับนักเตะคนนี้อีกครั้งหนึ่งแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสโมสรอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็อยากจะได้ตัวทางนูแซมาร์ราอุยไปร่วมงานเช่นกันนะครับโดยในรายงานข่าวนะครับก็บอกว่าทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ก็มีการเปิดฉากเจรจากับทางฝั่งนูแซมาร์ราอุยที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโดยสโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็พร้อมนะครับที่จะขายมาร์ราอุยออกจากทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับราคาที่บาเยิร์นมิวนิกเขาตั้งเอาไว้อยู่ที่ 20-25 ล้านยูโรด้วยกันครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็เวสต์แฮมก็บอกว่าเป็นราคาที่มันสูงเกินไปโดยราคาที่สมเหตุสมผลครับแมนยูไนเต็ดแล้วก็เวสต์แฮมมองว่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ล้านยูโรเท่านั้นแหละครับ นอกจากนี้นะครับหลายคนก็คาดการณ์ว่าแล้วถ้าเกิดสมมติทางนูแซมาร์ราอุยย้ายมาร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งแบ็คขวาจะมีผู้เล่นถึง 3 คนมันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับโดยสื่อก็รายงานบอกว่าดิโก้ดาโลนะครับก็ยังคงเป็นตัวเลือกแรกครับในตำแหน่งแบ็คขวาของเอริกเทนฮากอยู่แต่อย่างไรก็ตามครับถ้ามาร์ราอุยมาจริงๆครับและก็อาจจะเป็นอารอนบานวิสาก้าแหละครับที่อาจจะต้องย้ายทีมออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับซึ่งแมนยูนะครับก็จะเก็บทางดาโร่ไว้นะครับแล้วก็จะเอานักเตะคนใหม่นะครับอย่างมาร์ราอุยก็จะเป็นวันวิสาก้าแหละครับที่อาจจะต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับนี่แหละครับก็เป็นดีลล่าสุดนะครับที่แมนยูมีข่าวเมื่อวานนี้นะครับกับนักเตะอย่างนูแซมาร์ราอุยครับสำหรับทางนูแซมาร์ราอุยนะครับก็ถือเป็นนักเตะวิงแบ็กอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าอายุ 26 ปีอายุการใช้งานก็ถือว่ายังอีกพอใช้ได้เลยนะครับผลงานโดดเด่นของเขานะครับแน่นอนครับการเล่นอยู่กับอาแจ็กในยุคของเอริกเทนฮากครับเป็นนักเตะที่วิ่งขึ้นวิ่งลง 120 นาทีวิ่งได้ไม่มีหมดครับผลงานในฟุตบอลโลกปี 2022 กับทีมชาติโมร็อกโกก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกับการย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอย่างที่มันควรจะเป็นไปนะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเองนะครับก็อาจจะมีการปล่อยออกจากทีมไปตามที่เป็นข่าวแล้วครับแล้วถ้าเกิดถามว่าย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีลนี้จะโอเคไหม ก็ถือว่าน่าจะเป็นดีลที่น่าจะเพิ่มมิติเกมรุกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับเติมเกมรุกดีนะครับแล้วก็เล่นเกมรับก็เหนียวแน่นด้วยนะครับก็ถือว่าในกรณีนี้ครับได้นักเตะอย่างมาร์ราอุยมามันก็สามารถหมุนกันได้แหละครับอย่างเช่นในกรณีที่แบ็กซ้ายอย่างลุคชอเกิดมีอาการบาดเจ็บก็จะโยกทางดาโลครับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็มาร์ราอุยเล่นเป็นแบ็กขวาไปนะครับผมก็เชื่อว่าดีลนี้นะครับถ้าเกิดประสบความสำเร็จจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นดีลที่โอเคเลยครับเพราะค่าตัวไม่แรงมากครับ20 ล้านยูโรเป็นนักเตะที่น่าจะเพิ่มมิติใหม่ๆให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งเกมรับได้แหละครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลนี้นะครับนูแซมาร์ราวีกับแมนยูไนเต็ดคิดว่าถ้าเกิดได้ตัวมาจริงๆนะครับจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ